คุณปู่คุณปู่ได้เชื่อมมาน็อตมันคลายน็อตเอวมันคลาย อันนี้ก็เชื่อมรัดไว้ เรือสร้างเม่นวะ
เฮ้ยแม็ก
ไม่เสียใจเกี่ยว
มันถือมันเสื่อมมันก็สร้าง ใส่น็อตเอวน็อตเอวมันคลาย แบบไม่ต้องคลายเลยเมื่อวานนี้
อยู่ตรงเสียตัวตัวเราบอกว่าอยู่ตรงนั้นล่ะ
เอาแล้วความเลยประมาณเนี่ย
มันไปขันเขาไปอยู่ตัวมัน
นี่ใครก็เกี่ยวหวานนี่วะ
ต้องไปเกี่ยวนะครับ
เสื้อเบิดคู่โตเลยเตะ
เนี่ยวันนี้มาดิ
เอาเลย
ฮะ
ตัวเทิงได้เสื่อมอยู่เตะ
เยี่ยมได้ต้องแขนต่อกัน
ตัวเทิงเสื่อมอยู่เตะ
ว่าแล้ว
ไปเตรียมใต้เตรียมหัวไปซื้อดิ
เออ
เยี่ยมไหมไรถอดมาเลยเยี่ยมเลย
บ่กล้าถอดเนาะ
ว่าการถอดแม่
ตายข้าเลย
ตัวนี้ไม่เป็นตัวจับอะไรซื้อจับเบรกจับนั่นเลยล็อก
แม่ บ่กล้าบ่กล้าถอดนะ
เบียกเยอะตามที่ดาวเลยครับ
มันกินบ่มันกินเนื้อเทิงบ่ รับประกันยักมือนี่
สองมือพ่อขาด
เอามือเดียวก็สิบ่ได้แล้วอยู่เด้อ เตรียมทุกโตเลยตัวนี้
เอาคู่โตเลย
เออเตรียมไปซื้อ
เอาคู่โตเลย วันมันใหม่แต่แหวนสิติ
จับ
เสียมถือแต่แหวนบ่ถือหัวน็อตบ่ อันนี้ก็เสื้อพอกกันบ่
นี่
มื้อนี้ให้ตักดินไปนี่
ฮะ
ถ้าเด็กเดียวไว้มื้อนี้
ได้แล้วเนาะมันยังต้องรถอยู่นี่ขันถ้าขันนอนอยู่นี่เกือบครึ่ง
อันนี้เด้
นะ
อันนี้ใส่บ่ ทั้งขันน็อตทั้งแซ่อันน้ำมันมันบ่ น็อตมันไข่บ่เด้อพี่น้อง เอารอบเล่นบ่ เอารอบบ่เล่นบ่ เงาฟังเดียว
ว่าอยู่ บ้านแบบแค่เทียบอยู่นี่แหละ แล้วเราเป็นกับคนเกี่ยว สามตัวไม่ห้อยสามตัว
โหลดเด้ เออนั่นละแต่งไม่เลยต้องดูดว่านด้วยกันบ่
นี่สร้างแม็ก
ฮะ
สร้างแม็ก
สร้างแม็กตัวนี้
โย่บางทีแขนเสื้อก่อน
โอ้สลักซื้อความ <laughs> ที่จัดเก็บซื้อฟุกก็แล้วว่า ฟุกเด้อนี่ว่าสันอันอันยาวใส่ใดนี่ใส่ตัวคนเตะ ใส่อะไรจังเสื่อมมันวะ เรียกตัวยังไก่มันไม่หลุดเดียว เบิ่งโซ่เรื่องบูทบ่มีเด้บูทหมดแล้ว บูทไม่มีเด้ มันไม่มีบูทบูทไม่มี บ่มีบูทจักอัน เดี๋ยวมันอันติ่งเรื่องไงเนาะ อันนี้เราเสื่อมน็อตเอวมันน็อตเอวมันค่าย แบบว่ามันไอ เวลาเขาเวลาเขาหมุนโตนะมันมันเวลาเดินมันยางว่าไปมันต้องค้ำ มันค้ำบ่อยน็อตมันเลย มันเลยแผ่มาแผ่เอวมัน ไปไม่ถึงบ้านด้วยต้องเอามาเอามาเซอร์วิสกลางทง จัดได้สร้างเม่น อันนี้สร้างคุก ว่างมองมีน้ำมันนี่ล่ะ มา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  เดี๋ยวไรเชื่อมแล้วมาเบิ่งการใส่โซ่กันใส่โซ่แล้วจังวันนี้ อ่าเมื่อสิมามามา โอ้ เรื่องอะไรวะ
ลงมือสิไปเร็วเร็วเร็ว
คือเคียงบ่ห่างเว้ยมัน
ฮะ
ย่ามเคียงมันก็สิดังดีเด้
มันโหลดเด้
มองมันแตกไหมอยู่ตอนหน้าไหนบ่ เห็นบ่มองมันแตกฟากไปไหม
แตกแตก
แผ่นนี่ล่ะแผ่นตัวจับเบรกกันนี่ล่ะ
แตกได้เจ้
ตัวล็อกซื่อๆมันหลุดมือเศร้าเด็ก
เชื่อมเอวเชื่อมเอว
ซ้ำข้างหลังหมุนมันเป็นตัวจับแผ่นเบรกแผ่นนั้นมันคือตัวล็อก
ไหนมันล่าวันใดเดี๋ยวนี้
นี่ที่มันแตกข้างหลัง
ใส่หาหอดว่าเห็นบาดนี่ ใส่แว่นเข้าไปหาหอดว่าเห็น
มันแตก
ฮะ
เอ๊ะอยู่ปากโค้งไปได้ไหม
บ่แมนบ่แมนบ่แมนนี่ไหมบ่นี่บ่แมนบ่
เอ๊ะ ว่า
ห้อยน้ำมันบ่แมนดิน
ไอ้นอนไอ้นอนข้ามไปอีกโค้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเสียมันก่อน
จระบีเปลี่ยนออกมาวิธีจระบีเปลี่ยนออกมาเลย
เข้าไปนี่พี่เห็นกูรู้อยู่
เสียบอยู่กันเสียบติดกันไปเลยติ
มองมองมีที่จระบีเรื่องจะไปเกี่ยมเลย
กระลากกระลากกระลากขึ้นกระลาก
ทางเขามันติดกัน
อย่าลากอย่าลากเขาว่าลากบ่ได้ติ ห้ามลาก
นี่
ไม่อยู่หรอก แต่มันแตกออกมาแล้วล่ะ ไม่อยู่หรอกไอ้พวก
มันได้เบิกไงก็เก่า
ไม่มีแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่อยู่
ฮะ มันพูดอะไรมีพูดออกมา ของมันอ่อนดิ
มันแตกออกมาเลยเนี่ย
ตีมล่างมันหลอด
งัดเขาดูมันให้เดียวมันเขา เอาปากเป่าพร้อมเลย
แล้วมาพูดว่าจะระบีล่างมาหลอด
นั่น <laughs> การเอาปากเป่าพร้อมมันปากมันสีมอด เส้นมันติดกันบ่ว่าอย่างนี้
อ่ามันแตกอยู่หรอก
ยังเชื่อมนี่เขาไปแตกออกมาเลย
พอแล้วแม็กสองมอง
ไม่อยู่ตาพูดแล้วตาคนใหญ่กว่าเขาอีก
ไอ้เอก ต้องดิ โอ้ยมือเรา
อ้าวกันเลยติ
งับบักอะไรหรอก
อืม แต่ว่าคำคำไปคำมา แตกมันเศร้าตินี่
เกี่ยวมันเปิดเกี่ยวมันก็เปิดอันต้องหันคำอยู่ไร
แม่น
ครับเกี่ยวมันพ่อแม่น้องมัน
ขันบ่ลากมันมาสิติดมันบ่ใหม่
มันเหล็กแข็งอยู่เด้
แม่นขันสิมาเฮ็ดแต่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 บ่ติด
คันคันแต่แต่บ่ดีเด้ครับ
บ่เหลียวมันต้องลากมันต้องติด
เหล็กมันนั่นหนา
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟดีอยู่หมอคือหมอดีอยู่
ฮะ เอา
เคาะเคาะเคาะเดี๋ยวเรียกเคาะ ไม่อยู่ละสั่ง
การอีกแค่โตที่หาโตนี่ละ
แตกจักมอง
เพราะว่า หนึ่งสองสามสี่แล้วที่โต โอ้โห
เอาลงมาตามแม็กเกือบจะขึ้นไปสูงมันติดสิ้นจระบี
ได้คุณจะหาพ่อมเลยเนี่ย แม็ก ให้คาถาพ่อมเลยเนี่ย
ครับ
พอมันพร้อมเลยพ่อ
เดี๋ยวอยู่ตั้งอยู่ละ
ใส่คาถาผม อืม
เป่าเป่าเป่าคาถาแม่เนี่ย
โอ้นะ
นั่น นั่นเฮ็ดส่งคือเด้
โอ้ยมันต้องสวด
<laughs> ปากตีงอยู่ปากตีงอยู่ว่าอะไร อืม
ได้จะโสได้จะโสแล้ว
เดี๋ยว
ใกล้แล้วเหลืออีกสี่ตัว
นี่
มาตอนจบดิตอนที่แรกมันไอ้บุกกับไอ้เมียนดิ
อืม
สร้างไงผมไม่เชื่อมนะสร้างไงเชื่อมแต่ว่าผมกี่ผมเชื่อมด้าน
ว่า โอ้
เออเจ้าของ
เมื่อยางอ้วยอ้วยอยู่บอกแล้วมาเยี่ยม
โอ้สร้างไงคุณล่ะ มาแม่อาจารย์อาจารย์
มึงได้ยินนี่
มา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 
ที่โตที่โต
บ่เห็นหงแล้วใส่ไล่ตายแล้วโอ้
ไม่เชื่อมเบิดเดียว
บอยยังที่โต
นั่งสี่ตัว
น็อต
ใส่หมดเลยขนาดเสื่อมเรา เอามันตีงมาเลยมันคายมาเลยจักเทียมนะ
มองไหนใหญ่ หัวน็อตน่ะล่ะทั้งใส่น่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาละนอตตัวใต้ แมน
เออมันมันเชื่อมแหวนได้เชื่อมติดหัวน็อตติดกับแบบนั้น
เสื่อมให้มันละลายติดกันกับมันแท่นมันเลย
เออนั่นล่ะ
นี่ก็แบวะเนี่ย
แมนแมน
เอาไป
มันมีแบนอยู่มันก็ให้มีแบนอะไร
ให้มันละลายแหวนใส่กันเสียมไปเลยละลายใส่กันเลย
ละลายใส่กันมันติดกันบ่แม่นบ่แม่นเชื่อมแต่แหวนติดกับอันนั้น
เออเสียม เสียมทั้งหัวน็อตแหวนใส่กัน โอ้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  เอาดีๆเด้อน้ำมันไหลในทางนี้
บ่แม่นเชื่อมแต่แหวนเดี๋ยวเชื่อมหัวน็อตติดนำ
ว่ามันนี่แม่หมองวงเวียนมันนี่มันคือว่าเจียมใจไงหรอก แล้วการมันเปียกออกเห็นมันเปียกก็ได้เลย
เอาเชื่อมเรียบางนึง
แล้วถ้าขึ้นมาไป
แดกเข้าไป แดกเข้าไป
แล้วไปย่องกูว่า
แดกสองทางเพราะแตกสองทาง
เนี่ยที่สวยเลย
อืม อยู่ไปอยู่มาหัวนอตตกปอกคนซะละ <laughs> ขาดนะ
มันซื้อได้แล้ว
หัวนอตตกปอกแรกออกมาเลย
ยันว่าจับจระบีลาย
เออ
นางบ่หลอด
แต่แต่ใหม่จะระบีนละ
ไม่แล้วมันไปทึกเสียมน้ำเปล่า
อืมเนี่ยน้ำเตรียมพร้อมอยู่น้ำ
อืม ลูกป้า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 ขึ้นห้องอันไม่ใหม่
แดกเข้าไป
เอาละ
แดกเข้าไป
มันสิอ่อนมันสิขาดอันนี้
เออเดือดเดือด เดือด
มันสาดทั้งฟองคาถา
อันสาเป่าคาถาเหรอ
นี่ดิ
แม่ไปเลยเอาไปเลยนั่น
เออไล่มาทุกตัวเลยสามตัวน่ะ เพราะว่าซุ่มนอนนั่นบอมมันเกี่ยวรูดไปแล้ว
แล้วแต่เจอน็อตใบแท็กกันวะ
เออเจอน็อตแท็ก
น็อตใบแท็กที่จะเดี๋ยวจะเกี่ยวเดี๋ยวพ่อ
ตัวละสิบบาทเนี่ยแหละผู้ชายเฮา
เดี๋ยวพ่อหาเกี่ยววะ
ก็เลยว่า
ตอนนี้ล่ะ
เลยว่าจะเอา
เดี๋ยวยังหัก
สั่นว่ากันเป็นเส้นกัน
เนียนสั่นก็กันลายด้วยแต่มันเกี่ยวละเอียดเกี่ยวเดียวกันเลย
เกี่ยวเดียวกันเลย มันให้สั่นกว่า
อืม
ตอนซุ่มซื้อมาเนี่ยมันเป็นน็อตเกี่ยวเลียนแบบมันบ่แม่น
เบอร์ หัวหัวน็อตกับเบอร์เดียวกันปะ
แม่น
เอานั่นเลย
เกี่ยวรูดยากเนาะ
อืม
นอนไปแท็ก
โว้ยบรุษบรุษง่ายเลยสมุนี่ ละเอียดแห้ง
ขนาดของเก่าได้นี่
ของเก่าหรือมันเดียวของใหม่
น็อตน็อตแท้เนาะ
ของใหม่เล็กกันตายเล็กไปรอใหม่เนาะอันนั้นมันเป็น
น็อตแท้มันเป็น
อันนี้ยังก็แล่อยู่เนาะเขามารอ
น็อต น็อตแท้มาจากญี่ปุ่นเนาะ
บอกมันลงมาให้แค่หา
บ่หลายปานนั้นเหลือ
เพื่อไว้เนาะ สาตัวละสิบบาทมันลูกพี่
เจ๊
อืม
ตัวละสิบบาท
มาซื้อแถวนี้ตัวละจักบาทจะซื้อน็อตล้อนี่มันสามสิบ
ไม่ว่าสิบบาทเจ้าต่อแต่ได้ต่อมันเลยไม่ได้เสียได้ได้ไม่ได้จ่ายค่านอนเนี่ยสิบบาท
ตัวละเศร้าหรือบ่ซุ่มนี่ แต่ให้มันเลือกหาตัวดีๆให้
อันนี้มันอยากมาใหายจะดีอยู่
โตไหม เทียบมาอีกได้
เพราะว่ารถคันหนึ่งใบแสนแล้วเทียมันก็ได้ขายมันหักบอก
เสีย
อืม
นอนมันยังดีอยู่เอาเก่าไว้เอาไว้มันก็หลาย
อ๋อเขาก็แยกออกเบิดขั้นเนาะ
ขันแยกมาขันตัวใดตัวดีก็เก็บไว้มันคัดไปขายได้ล่ะตัวใดมันดีก็แยกไว้ตัวใดมันเกี่ยวนมก็เอาไปสั่งกิโล
แค่สิบบาทก็ได้กำไรหลาย สามารถ
ตัวหนึ่งบ่ถึงกิโลเนาะล่ะ
เออโลนะ
อืมก็ซื้อมาเป็นกิโลมาขายเป็นตัวก็ได้ดีกว่ากันตัวเนาะ
พอดีตัวที่โอ้
อีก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 
ครบไปครบไป
เดี๋ยวยับไปทั้งหมดนี่บ่
บ่ทั้งพี่บ่ออก
เอาอยู่ออกเด้
ครับพวกเรามันออกทางนี้แล้วมาเชื่อมใจนี่
ไม่โอโป้อีกหน่อยนะ
เชื่อมหน้ามันเห็นอีกหน่อยเนี่ย อะไรอีกไอ้
มันมันแตกมันโอโป้อีกไง
นั่นน่ะ
เครื่องต่างๆโอโป้
อืม อยู่แทนวะ รับประกันจักมือ
รู้ครับมันบ่ดีไปไหนหรอก
ไม่เบื่อ
นี่มันเชื่อม
รับประกันจักมือ
เข้าก็ได้
เรียบร้อยได้รอบหน้ามาใส่ใบใบแขกกันครับ
เฮ้ยยังที่รถ
แค่นี้เดี๋ยวบ่ใส่บ่ลูกพี่บ่ใส่แทนบ่
มันยังไม่ได้
บ่ที่ไปตั้งใส่รถเลย
สู้
เนี่ย
สู้ไม่บ่ได้เห็นบ่
สาบานจริงไม่ได้
มันก็บ่ตกปานนั้นเด้ล่ะคอยเบิ่งเอาแต่ว่า
สาบานมันบอกไม่ได้เลย
อืม
อันอันมันยังสลักหลุดออกมันยางไปมันแล่นออกตามหน้าเนาะ
มันแหละสลักมันหลวมมันแล่นออกหมดเนาะ
นี่แหละได้เทียมกันละ
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อเพื่อนเด้อเดี๋ยวมาใส่โซ่กัน เอ๊ะจะว่าจุดได้อยู่บ่นี่ เนี่ยว่าจุดน้ำเลยนี่นี่นี่แขวคุดนี่ เอาแขวคุดมาน้ำเลยนี่เงื่องๆนี่ เนี่ยปลาโนดยิ้มด้วยคือกันวะ
มันหายแล้ว
เออว่าจัน
ดัง
<laughs> เขาปลาโนดก็เฮียริมนี่แล้วเนี่ยมันอยู่ฟันนา
นั่นหนามัน
เท่ามากก็อยู่จังซี่ละเท่ามาก
เจ้าเกี่ยว
นะ
เจ้าเกี่ยวเกี่ยว
แม่บ่แม่นแถวมากก็แขวนาเฮียก่อน <laughs> อันนี้ก็รถกับคุณคุณปูเนาะ
เก็บที่นอนไม่กอดออกบนปากเดี๋ยวมันเอาเกี่ยวปอบแล้วมันกินเขาแล้วมันออกมาจีข้างนอกนี่ดิ
โอ้ยเดียวไปตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาอีดีเด้
ยังมา
อะไรเอง
เอายังมา
เอามาขัดทั้งนอกเลยดิ
เอาออกว่ามันปากมันเปียกข้างนอกมันเปียกเกี่ยวฟันแบบที่ดี
โอ้
มันว่ามันจะไม่ได้ปวดยากมันว่าหัวเราคนเลยแบบ
โอ้ย ถอนออกหมดเลยเห็นบ่ เอาน้ำดอกแนวนั่น อ่ะคลิปหน้าใส่โซ่กันพี่น้องเอ้ย
ย่ำเปียกฟันก็เอาออกมาบนปลูกแล้วก็
น็อตหลุด
เปียกออกหลอกท่าได้ก็เปียกฟัน
ก็ ก็รู้ตัว